สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สอง นัดที่ สอง คู่ระหว่างลีเกียววอร์ซอจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบานิกออสตราวา เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านลิเกียววอร์ซอเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งควบลูกบวก สิบ นะครับ จะลงเตะกันที่สนามสตาดิโอมิสกี้ลิเกียววอร์ซอเวลาตีสองตรงของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านลิเกียววอร์ซออยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบอย่างมหาศาลครับจากการที่สามารถบุกไปยันเสมอสองประตูต่อสองในเลกแรกที่สาธารณรัฐเช็ก ซึ่งหมายความว่าพวกเขากุมความได้เปรียบเรื่องประตูทีมเยือน และขอเพียงแค่ผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง ก็จะเพียงพอต่อการเข้ารอบ ผู้จัดการทีมชาวโรมาเนียอย่างเอ็ดเวิร์ด โยดาเนสกูมีขุมกำลังที่พร้อมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบานิกออสตราวาต้องเผชิญหน้ากับภารกิจที่ยากลำบากอย่างยิ่งครับ พวกเขาจำเป็นจะต้องยิงประตูให้ได้และไม่แพ้ในเกมนี้เพื่อที่จะผ่านเข้ารอบ และฟอร์มการเล่นล่าสุดก็ยังไม่เป็นใจนะครับ โดยพวกเขาเพิ่งพ่ายแพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ให้กับโบฮีเมียนในเกมเยือนนัดแรกของฤดูกาลในลีกในประเทศตัวเองครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในแนวรุกและความไม่คงเส้นคงวา ยิ่งไปกว่านั้นครับ ทีมเยือนยังต้องประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนครับ โดยผู้เล่นคนสำคัญอย่างโคฮุต ฟรีเด็ก คูบัลล่า และก็ลุสนัก ไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ครับ ซึ่งจะผลส่งผลกระทบอย่างมากต่อความแข็งแกร่งของทีมโดยรวม ทัศนะในเกมนี้นะครับ เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งในบ้านที่โดดเด่นของลิเกียววอร์ซอ ศักยภาพทีมที่สมบูรณ์กว่า รวมถึงฟอร์มที่ยังไม่คงที่และ มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่รุมเร้าของทีมเยือน คาดการณ์ว่าเจ้าบ้านน่าจะชนะไปได้ แต่คงเป็นเกมที่ยากลำบากกว่าที่คิดครับ เกมนี้เทใจให้บอลรองครับ เห็นคนเลือกเชียร์บานิกออสตาว่าเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบกระจัดขัดกระสวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ